แต่กะซิจีมาพลิกีบเลยทุกคนป้าหัวหลมออกเลยพี่น้องพี่น้องพี่น้องสามีเลี้ยงกีอย่าง <c oughs> เดีวกบเสร็จน้าไม้ส้มทุกคนสีมียมกระดอเดิน,นบอ,อนลสาวกที่เป็นมากกวา่างาายด้กพี่น้อง เราก็ม,มาหมักมาบงพีไาไปแจกกบบ่างายไม่พี่น้อมันเลี้ยงเหมือนมาคนงานนะ <c oughs> สบายดีพี่น้องมนีสดิมกยุหายุนาคือการน้อฮอดังไฟขางเที่ยงหน้าพี่น้องตารางเที่ยงนำถ่วมชิดเจวโก ไปแก้วอ่ะจะกินกันทำไมตัวเขื่อกระมีเนาะลิม really ัยก็ม so ีโอหลายเนี่ยแต่า

ีดอกหมอานเลยเ้าก็สิเอากบใสเลยอันหอไส้มใส้กับกบไ้กเอากบใส่ตปเทุกคนเลยเล่นโดนน่ะเอาขาวเนียวกว่าทั้งเออ ล่มมากเลยพี่น้องบ้านโอ้ลมขึ้นเนื้ออยู่ไดฝนยังมีอยู่สีหอยนางเกี่ยวเข่าอีกแล้วเข่ากำลังสีมานะ่ะสีได้กินอยูอ่บ่กำลังปวดด้วยทุกคนพี่น้องตอนนี้เด็จสีเผาหมัองดินไม้แต่กะสิจีหม่อพริกเรียบด้วทุกคนเนี่ยอันนี้ห้ากันดิ เริ่มดูคนนหมอฮากรล่งปวดยีตะเนี้วมาป่วปวดอ๋ออ๋ออ๋อไอ้สิเขาหมาดินใหม่กันเลยเข้าขนาดหมแหบะ พ่อหัวหล่มออกเลยพี่น้องพี่น้องพี่น้องสามมีเรื่องกันอย่างสามก,ก็ผูกก็สุ่มกันเลยเนาะ Home nằm mãi sống nằm mù mì hôm cốp hôm nằm mãi sống nằm ừ. nó mì sống nằm mù rồi ừ, อนนี oh, ้เากสิใบโอ้ยแมงมันกาต่อมอยู kind of ่เนียใบเกากันทุกคนอาเติศิมันนะอันนี้เ้าใบอาอติศิบอกเอาก้างมันบวงสามขันสี่ขันเลื่มหลังเลย

ยดนหากตักคนแหงก็ได้คนนามก็ได้เดยวกันคนแหงมันอุกใจ <laughs> ตอนตมตอนปี ส응สมไปได้สักท่ใหม่สมใส่ไหมตำใหม่สมใช่นี่เสียออกสผสมน่ดนึงลมและวดีมาป้าพี่นอองในลมนะปุ๊สาดวีดีได้พีนอเนี่ย โอ้เดอนสิบเบ็้หัวลมตอกเดินทิบองหัวลมตาเน่าแน่ๆขีดหอดอ่าลมขากแล้วป uh, ่า mm ถือแล้วเนี่ยอ uh ู้อยู h, ่ปุ่นให่ฉีถ okay, ือแล้วทูบ้านปั๊มเลยทุกคนมาลงไปเกค่ย

วราอนต้อตอมอัสารเลยนะเ๋ยากบเส้น,นไม้ต้มเด้กคนเขียมือจะได้แบบถอยลองหอมอกอกนอนแล้วพี่น้องจะพักหอมหอมน้อย

มามตัวนะีน้กกนขึ้นแล้วล้มไปปูแต่อีตัวนนาอยู่บนนี้มันกระโดดเดินบอลแปดขึ้นแล้วสกองมาทั้งน แกงกับปลาเด้อบ,บอแมนโอ้อหาย มากปลี่นใหม่ด้วยกันเจ๋อโก้โอ้ลมคากนี้วะ่ะแต่นอนเว้นแทน บม,ม,มาเดอร์เมนูอาหารบานเฮามานันนี้มีเจลโกบทุกคนเลยกะหน่อมไม้เลยกะมักลินไหมดมักแตงมักเขือมาเดอรพี่น้องเดอ้าพี่น้องเมนูเฮากันเล้วเป็นที่เ,ยเียำหอยด้อยพาทุกคนไปกินข้าวบัน ตากองกลหิวขาวแล้วนะ <c oughs> ปนาทุกคนมาเดินมาเดินี่หวานก่อนนี่มุกไ <c oughs> ก่นะทุกคน,คนกระปุกรอบกันอู้ักเขียวนะเขียวกัเละทุกคอนอ่าไม่เลือกจำนะทุกคนมอแม่จำให <c oughs> ้เจาินจะทานนะมกไก่ลอกไหนเพิ่มเป็นเบื่อแวกเ่เจ้าขโอ้เพิ่กัญญาขึ้นกันเหรอขนาดใจยังเบื่อ ท้งถ่วข่าวนะพี่เนาะพอละอ่าไมุ่ยมีเรื่องขุ่ยทุกคนกินทำกลางวิวรักหลานนะรักหลานนะทุกคนนะผู้ทางนัก็จะทั้งถ่วมลอยสะด้งเมเรื่องกะเตี๋ยวเลยน่าสะยุีนน้จะเป็นขวางเรื่อง พี่น้องสบายดีไม่ได้กินเขาหุยอ่ะอันนี้อันเจายักสดเันเดียวคนไม่สีหายน้น้องกินเองอ้าสดเอาลนดีมักน้อไม่ไหลเลยก่อนแต่วไปหาไม่เมือมันไหลเขาไม่เลี้ยงอ่ะพี่น้องมาหลุนกันว่าปีนี้ก็ปิเลี่ยชิได้ทันยัแต่ว่าแต่ว่าบัดเมื่อบางตอนหนึ่งขึ้งงาเมันสสามานมัเกียงพี่น้องตนนั่นเน่เลี้ยง ตอนไหนเย้าก็เคี้ยค้างแล้วลืมคนบอกว่าละยายห่างคือการก็คนมากเนาะคนมากงานนะจำเหมือนอย่างแล้วรวมของงานนาตาเกี่ยงแต่ลูกคนนี้ฮื่มแม่ย่งไงก็เกี่ไปเนาะเบื่อจะคมเลยเบ่อเด็เลยเบื่อความใหม่ด้วยทั้งคนมากเนาเบื่อคมอ๋ออีกอาษาแต่เบืได้บบมังนอยโย กธรรมาดาเนาะผู่บ่าเห็นผู้สาว <ừ. S 2> าวนทีเป็นมากับว่างามได้หมเนาเข่านมามากับวบวงทีไเปนะ <laughs> ็น่าง้างไม้ไหมเนาะมันเลี้ยงมือนานงานมาคนงานมาก้นหนาเลย ไปเนียตอนเด็กเลยทุกคนเอายไปเพี่ยตอนชอวงหน่อยไปเพี่นตอนเป็นข่าวมาบวชได้พี่น้อยก็เลยข่าวบวได้เนี่ยใหญ่เนี่ั่นแบกไปบบได้แลเด็กเกีียวอยู่พุ่งมกไก่ก็ไม่ไก่ยินได้หลาแบบนะมกเนี่ยตัวเนี่ยลาบเนี่ยคืออ้า นี่เลี้ยงเนี่ยชวนมาสีแจมมาเนาะต้องกินเนี่ยสิแท้น้อยนึ่งคือต้องกินอะไรก็คือขาสัตว์อาหารมันเลี้ยบะหมาต้องกินบะหม้อหม้อห้ยพิณเนอะไม่หรอใช่เนี่ยแหละแบานนี้แบบพี่เนาะย่างคือย่างร่องแบบเซนตึงนี่ว่าพอเขามีคนย้อนตอนเริ่มจะขึ้นเรืงง่ายหมดเลยได้อเปล่าเริ่มจะอยู่กลางแล้ว นองมังกรใหม่ชอบดีมากะกลินนี่ใช่ะใครชอบเปนาเยอเมื่อเดือนนึงกับเมื่อเดือนนี้อีสองเดืกับเป็นชา